สวัสดีครับวันนี้เนี่ยครับผมนำกระสุนปืนลูกซองมาเรียงรายกันพอสมควรนะครับ เป็นตัวอย่างที่ผมพอมีนะครับ เอาวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงกระสุนปืนลูกซองหน่อยนะครับ ซึ่งก็ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์เม้นถามนะครับได้เม้นถาม ในคลิป YouTube ของผมบอกว่า สงสัยเหมือนกันว่า ลูกตะกั่วกลมๆนะครับที่อยู่ในปลอกกระสุนปืนลูกซองเนี่ยนะครับที่มีเก้าเม็ดบ้างสิบกว่าเม็ดบ้างยี่สิบเจ็ดเม็ดบ้างหรือร้อย ลูกปลาเยอะๆอย่างนี้นะครับเป็นร้อยสองร้อยเม็ดอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายๆก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะนำมา เฉลยนะครับก็เลยได้โอกาสทำคลิปนี้นะครับขอเฉลยนะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงปืนลูกซองก่อนนะครับปืนลูกซองนี่เมืองไทยของเรานี่นิยมที่สุดก็คือขนาดเกรดสิบสองนะครับ นะครับที่คนไทยพอรู้อีกก็คือเกรดยี่สิบแล้วก็เกรดจุดสี่หนึ่งศูนย์นะครับ ที่จริงปืนลูกซองมีหลายเกรดมากตั้งแต่เกรดสี่เกรดหกเกรดแปดเกรดสิบ สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดแล้วก็สี่หนึ่งศูนย์นะครับ แต่คนไทยจะรู้อยู่สามเกรดคุ้นเคยกันนะ แล้วก็แพร่หลายที่สุดนิยมทั่วโลกก็คือเกรดสิบสองนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเออเขาวัดกันยังไงว่าเกรดนั้นเกรดนี้อะไรยังไงนะครับ มาตรฐานในการวัดเกรดของปืนลูกซองนะครับที่เขาทำกันมาก็คือ เอ่อลูกเอ่อก็คือตะกั่วนี่นะครับโลหะตะกั่วเอาไปชั่งน้ำหนักได้หนึ่งปอนด์แล้วก็มาแบ่ง เป็นส่วนเท่าๆกันนะครับ อย่างเกรดสิบสองนี่ ตะกั่วหนึ่งปอนด์ก็แบ่งตะกั่วนั้นได้สิบสองส่วนเท่าๆกันแล้วก็มาปั้นเป็นรูปทรงกลมนะครับเป็นลูกบอลลูกตะกั่วทรงกลมแล้วก็เอาไปยิง ผ่านลำกล้อง เกรดสิบสองเนี่ยก็คือตะกั่วหนึ่งปอนด์แบ่งได้สิบสองส่วนเอามาปั้นเป็นลูกทรงกลมหนึ่งลูกจากสิบสองส่วนสิบสองลูกนี่นะครับ เอาไปยิงผ่านลำกล้องขนาดนี้ได้ก็เรียกว่าเกรดสิบสองนั่นเองนะครับ เกรดยี่สิบก็คือตะกั่ว หนึ่งปอนด์ แบ่งสัดส่วนออกให้มันเท่าๆกันของตะกั่วหนึ่งปอนด์ได้ยี่สิบ ส่วนนะครับ ยี่สิบอันแต่ละอันเนี่ย มารวมกันแล้วหนักหนึ่งปอนด์เนี่ยแต่ละอันเท่ากันทั้งหมดยี่สิบอันแล้วก็ไปปั้นเป็นลูกตะกั่วกลมๆยิงผ่านลำกล้องขนาดนั้น นะครับ ก็จะเรียกว่าเกรดยี่สิบเอาง่ายๆแค่นี้เนาะ ครับทีนี้กระสุนปืนลูกซองเนี่ยก็จะมีลูกอยู่สองชนิดนะครับก็คือกระสุนที่มี สองลูก เกินหนึ่งลูกขึ้นไปนะครับก็คือพูดง่ายๆคือมีลูกตะกั่วเกินหนึ่งลูกขึ้นไป ถ้าหนึ่งลูกก็คือลูกโดดนะเรียกลูกโดดโดดโดดเดียวเดียวเดียวดายเนี่ยนะครับ เขาเรียกลูกโดดแต่ถ้าเกินหนึ่งลูกขึ้นไปเกินหนึ่งเม็ดขึ้นไปนะครับก็จะเรียกว่าลูกปลายนะครับ ลูกปลายนี่ก็จะเรียกว่า buckshot หรือว่าลูกบัคนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็มีการแบ่งลูกบัค ออกตามความนิยมใช้อยู่ในปัจจุบันมีอยู่เจ็ด ขนาดนะครับ อันดับแรกก็คือ โอ โอ O Buck หรือว่าลูก Triple O นั่นเองนะครับก็คือมี O O สามตัวแล้วก็มีคำว่า Buck นะครับ สำหรับขนาด O O O Buck หรือ Triple Buck เอ่อ Triple O นี่นะครับ ก็จะมีลูกตะกั่วกลมๆอยู่ใน ปลอกกระสุน ของลูกซองนี่จำนวนแปดเม็ดนะครับ แต่ละเม็ดนี่เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากันก็คือ ศูนย์จุดสามห้า นิ้วนะฮะ ศูนย์จุดสามห้า นิ้ว นะครับก็ลูกโตกว่าลูกกระสุนจุดสองสองเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เกือบจะเท่าลูกจุดสามแปดนะครับ สามห้านิ้วนี่นะครับ ต่อมาก็คือขนาดกระสุน โอ โอ Buck นะครับขนาดที่สองนะครับ โอ โอ Buck นี่เราก็คุ้นเคยเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในอเมริกาเรียก โอ โอ Buck นะครับก็คือกระสุน ปืนลูกซองที่บรรจุตะกั่วกลมๆอยู่ทั้งหมดเก้าเม็ดด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละเม็ดนี่ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม นิ้วนะครับหรือถ้าเป็นมิลลิเมตรก็ แปดจุดสามแปด มิลลิเมตร นะครับ ในฝั่งยุโรปนะครับก็จะเรียกกระสุน โอ โอ Buck ที่บรรจุลูกเก้าเม็ดนี้ว่ามีรหัสว่า เอส จี นะครับ นี่อย่างผมมีกล่องของกระสุนมิลาดนะครับที่ผลิตในอิตาลีนี่นะครับ เขาก็จะ ระบุรหัส เอส จี มาแบบนี้นะครับในยุโรปนะครับท่านเห็น เอส จี เนี่ยก็คือเข้าใจได้เลยว่า เป็นกระสุน โอ โอ Buck นะครับหรือว่าเป็นกระสุนลูกเก้าเม็ดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นกระสุน ขนาดจุด สามสามนิ้วหรือ ศูนย์จุดสามสาม นิ้วนี่ ซึ่งใช้กับลูกเก้าเม็ดเรียกว่า โอ โอ Buck หรือ เอส จี นี่แต่ถ้าในกระสุน ปอกนั้นลูกนั้นเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดสิบสองเม็ดนะครับ ก็จะเรียกกระสุนนั้นว่าเป็นกระสุนพวกแมกนัมแรงสูงนะครับ คือเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกตะกั่วอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม นิ้ว เท่ากันกับลูกเก้าเม็ดนะครับถ้าเป็นสิบสองเม็ดเนี่ยก็จะเป็น กระสุนแรงสูงนะครับกระสุนแมกนัมนะฮะ ต่อมานะครับขนาดที่สามเนี่ยก็คือขนาด O Buck ก็คือ O ตัวเดียวนี่นะครับ O Buck เนี่ยจะบรรจุ เม็ดตะกั่วอยู่กลมๆอยู่สิบสองเม็ดนะฮะ แต่มีเส้นผ่าศูนย์กลางแต่ละเม็ดอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง นิ้วก็เล็กกว่าลูก เก้าเม็ดอยู่นิดเดียวเองนะครับ ขนาดของมันนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กอยู่นิดเดียวเองนะครับ แล้วก็จะบรรจุอยู่สิบสองเม็ดนะครับแต่ไม่ใช่กระสุนแรงสูงนะครับ ต่อมาก็คือขนาด ที่สี่นะครับขนาด one buck หรือหนึ่ง buck นั่นเองนะครับ ก็มีลูกปลายทั้งหมด สิบหก เม็ดนะครับในปลอกกระสุนปลอกนั้นนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางแต่ละเม็ดก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นิ้วหรือ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร นะครับ ก็ถือว่าเป็นกระสุนปืนลูกซองที่ใช้ยิงหวังผลได้ ในระยะของปืนลูกซองเลยนะครับสำหรับกระสุน สิบหก เม็ดนี่นะครับ ต่อมาขนาดที่ห้าเนี่ยก็คือขนาด ทู buck นะครับก็คือสอง buck นั่นเองนะครับ มีลูกปลายบรรจุอยู่ ยี่สิบ เม็ดแต่ละเม็ดก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ ศูนย์จุดสองเจ็ด นิ้ว นะครับ ก็ยังถือว่า มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่กว่ากระสุนจุดสองสอง แอล อาร์ อยู่นะครับ ขนาดที่หกนะครับก็คือขนาด ทรี buck หรือสาม buck นั่นแหละครับก็มีลูกปลาย บรรจุอยู่ ยี่สิบสี่ เม็ดนะครับแต่ละเม็ดก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นิ้วนะครับก็ยังใหญ่ กว่ากระสุนจุดสองสอง แอล อาร์ หรือว่าแมกนัมอยู่นะครับ แล้วก็ขนาดที่เจ็ดก็คือขนาด โฟร์ buck หรือว่าสี่ buck นั่นเองนะครับ มีกระสุนลูกปลายบรรจุอยู่ ยี่สิบเจ็ด เม็ด เส้นผ่าศูนย์กลางของแต่ละเม็ดก็เท่ากันนะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ นิ้ว นะครับก็ยังโตกว่าขนาดกระสุนจุดสองสอง ที่เราคุ้นเคยอยู่นะครับ ครับนี่ก็คือขนาดของ ลูกตะกั่วกระสุนปืนลูกซองนะครับที่เรารู้จักแล้วก็ใช้มานะครับส่วน ลูกปลายที่มีจำนวนเยอะกว่านั้นไม่ว่าจะเจ็ดสิบเม็ดก็ตามหนึ่งร้อยเม็ดก็ตามหรือหนึ่งร้อยสี่สิบหรือมากกว่านั้นนะครับ ก็จะใช้ตามวัตถุประสงค์ต่างๆกันไปนะครับ ก็เป็นกระสุนที่ใช้ยิงพวก ในเชิงกีฬานะครับยิงเป้าบินยิง หรือว่ายิงสัตว์เล็กๆนะครับสัตว์อันตรายสัตว์เป็นงูเป็นตะขาบเป็นอะไรพวกนั้นนะครับ หรือว่าเป็นนก นะครับก็เป็นกระสุนลูกปลายที่ มีเม็ด ลูกปลายเยอะนะครับตั้งแต่เจ็ดสิบเม็ดนะครับหนึ่งร้อยเม็ดหนึ่งร้อยสี่สิบหรือมากกว่านั้นขึ้นไป นะครับเอาละครับก็ วันนี้ก็คงจะ นำมาเฉลยแค่นี้แหละนะครับ สำหรับกระสุนปืนลูกซองขนาดเกรดสิบสอง นะครับขอบคุณที่ท่านเจ้าของเม้นต์นะครับที่ทำให้ผมได้ มีโอกาสได้ทำคลิปนี้มานำเสนอนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ